พี่ครับบอกเทคนิคไล่รถเร็ว 53 ร่างเดิมกล่องเดิมหน่อยครับ 53 เนี่ยผมแบ่งเป็น 3 ประเภทใหญ่ๆแล้วกัน ประเภทแรกคือรถทั่วไปก็คือใช้งานด้วยอาจจะมีซิ่งด้วยทั่วไปแต่แบบไม่ได้เป็นรถเชงอะไรขนาดนั้น ไม่ได้เป็นรถแข่งอะไรขนาดนั้น ประเภทที่ 2 ก็คือรถเชงหลังถนนเต็มระบบ ก็นั่นแหละครับตามชื่อรถเชงกันแหละ จะระยะทาง1,000 เมตร 2,000 เมตรก็แล้วแต่จะไล่ครับ และประเภทที่ 3 ก็คือรถสั้นหรือรถสนามนั่นเองครับ ซึ่งประเภทที่3เนี่ยผมขอไม่พูดแล้วกัน เพราะว่าโดยส่วนตัวก็เอารถหลังถนน1,000 เมตรเนี่ยครับไล่สเตอร์ไปวิ่งในสนามเอา ประเภทแรกก็คือประเภทใช้งานหรือซิ่ง ก็จะใช้หัวนูนก็ได้หัวเรียบก็ได้แล้วแต่จะถนัดไล่ครับกำลังอัดที่ดีรถใช้งาน 53 ทั่วไปก็ 200ถึง230กำลังดี อย่าให้น้อยหรืออย่าให้เกินไปกว่านี้ครับ ถ้าเกินไปกว่านี้เนี่ย มันก็จะ บีบเกินอะเดี๋ยวมันใช้งานลำบากครับ แล้วมันจะพังไว บางคนถ้าขับรู้มือก็ดีครับ แต่บางคนขับไม่รู้มือตัวเองก็ชิบหายเหมือนกันครับ ยกตัวอย่างเช่นกูเนี่ยแหละครับ การทำรถพวกนี้ผมว่ามันควรจะมีตัวเลขนิดหนึ่งที่วัดกำลังอัดใน Lazada ก็มีขายครับ 200-300 บาทเองซื้อเก็บไว้ก็ได้ ถ้าเกิดคิดจะทำรถนะ แต่ถ้าเกิดไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้นก็ทำทั่วไปก็ได้ครับ ประกอบให้มันดีๆอ่ะ ประกอบให้มันลงตัวที่สุดอะครับ ส่วนอันที่ 2 ที่ผมจะแนะนำก็คือสเต็ปรถเชง1,000 เมตรกำลังอัดก็สัก 230 ถึง 250 กำลังดีครับ น้อยหรือมากไปกว่านี้ผมว่ามันไม่โอเค ผมลองไล่มาแล้ว ทรงรถก็มีผลในความเร็วเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าจะเอายางเบ้งยาง 250 ยาง 225 ไปเชง อันนั้นก็ไม่ได้นะครับ ส่วนพี่คนนี้ที่เขาเม่นมานะเขาบอกว่าไล่รถเร็ว ซึ่งรถเร็วกับรถแรงมันต่างกันนะครับ ผมไปดูมาคลิปหนึ่งของพี่คิงบุรีรัมย์เนี่ยแหละครับ เขาถามว่ารถเร็วกับรถแรงต่างกันยังไง รถแรงนี่ครับคือรถที่ทำ top speed ได้เยอะ ส่วนรถเร็วเนี่ยครับคือรถที่ทำเวลาได้น้อยหรือเวลาได้ดีครับ นั่นแหละครับ